ขอโทษนะคะคุณ
เออ
กรุณาเอาเท้าของคุณออกไปด้วยค่ะ
ไม่อะ ผมสะดวกแบบเนี้ย
แต่ฉันไม่สะดวกไงคะ
อันนี้ ถ้าคุณไม่สะดวกเนี่ยนะคุณก็ลงไปจากรถสิปะไม่มีใครว่าคุณหรอก
แล้วทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะคะที่ลงไป เป็นคุณต่างหาก ถ้าการนั่งปกติแล้วให้เกียรติคนอื่นไม่เป็นเนี่ย ก็ควรนั่งรถส่วนตัวนะคะ
เนี่ยคุณผมก็ไม่ได้อยากนั่งรถทัวร์บ้าๆนี้หรอกถ้าเที่ยวบินผมมันไม่แคนเซิลน่ะ
นั่นมันปัญหาของคุณ ไม่ใช่ปัญหาของฉัน
นี่คุณแล้วไงผมจ่ายตังค์ซื้อตั๋วรถทัวร์นี้แล้วผมมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้ตามสบาย
แต่ต้องไม่ใช่พื้นที่สาธารณะค่ะ คุณไม่ได้เป็นแขก VIP คุณไม่ได้สำคัญมากกว่าคนอื่น ที่เนี่ยผู้โดยสารทุกคนสำคัญเท่ากันหมด กรุณาจะทำอะไรอ่ะก็ให้เกียรติคนอื่นด้วยนะคะ
อ๋อขอโทษนะครับรู้ความจริงเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วแต่ทุกคนเนี่ยนะครับย่อมให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นอันดับแรกก่อนเสมอครับ
คุณคะ
ขอโทษนะคะผู้โดยสารเอาเท้าลงด้วยค่ะ
เออโอเคครับ คุณครับคุณครับ
ค่ะ
คือผมขอโทษด้วยนะครับที่ผมทำตัวเสียมารยาทอ่ะคือช่วงนี้ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้อะครับ <laughs> คือไม่รู้ว่าทำอะไรลงไปอะครับพอดีพรุ่งนี้ผมต้องไปขายโปรเจกต์ให้บริษัทหนังที่สามโคกอะครับ <laughs> ก็เลยอยากผ่อนคลายอะถ้าการผ่อนคลายของผมมันทำให้คุณไม่สบายใจเนี่ยผมต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับ
ค่ะ ถ้าคุณกล้าที่จะขอโทษอ่ะ ฉันก็ยกโทษให้ได้ค่ะ
<laughs> งั้นถ้าคุณไม่รังเกียจเนี่ยผมขอให้อะไรเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการไถ่โทษคุณได้ไหมครับ
อ๋อ ก็ได้ค่ะ เฮ้ย คุณ เฮ้ย คุณ ไม่มีใครสอนเรื่องมารยาทกับคุณเหรอ
นี่ไอ้มารยาทอะมีแต่ผมไม่อยากใช้กับคุณนะ <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้ยคนยิ่งรีบๆอยู่ สวัสดีครับผมด้านในนะครับพอดีมีนัดคุยโปรเจกต์กับ CEO ไว้ตอน 10 โมงครับ
เอ้า คุณนั่นเองอะแหมโลกกลมจังเลยนะคะเนี่ย
นี่คุณทำงานที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ดีเลยงั้นพาผมไปหา CEO หน่อยปะ นี่คุณไม่ได้ยินที่ผมพูดเลยไง
ได้ยินค่ะ แต่ว่าฉันกำลังเช็คคิวให้อยู่นะคะ ไม่มีชื่อคุณอยู่ในระบบนะคะ งั้น เดี๋ยวฉันไปเช็คในสมุดรายชื่อให้นะคะ รอสักครู่นะคะ
โอ้ยคุณเร็วๆหน่อยสิคุณ
ขอโทษนะคะ ฉันมาเจอท่านประธานนะคะ นัดไว้ตอน 11 โมงอะค่ะ
อ๋อใช่เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยอะไรกันน่ะผู้หญิงคนนั้นมาทีหลังผมนะทำไมเขาได้ไปก่อนอ่ะ
อ๋อ ก็เพราะว่าเธอคือแขกคนสำคัญกว่าคุณยังไงล่ะคะ
ฮะ
อ๋อ เจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะ คุณดานในใช่ไหมคะชื่อจริงของคุณ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ งั้นเชิญทางนี้เลยนะคะ ห้องประธานอยู่ชั้นที่ 20 นะคะ โอ้โอลิฟต์เสียค่ะ
ฮะ อะไรนะรีบเสียโอ้ยมาเสียอะไรตอนนี้ว่าคนยิ่งรีบๆอยู่
เห็นทีคุณต้องเดินขึ้นบันไดแล้วล่ะค่ะ
What เดินขึ้นมาได้ตั้ง20ชั้นเนี่ยนะ โอ้
แล้วคุณมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้ไหมล่ะคะ
โห โอ้ย ไอ้คุณ ผมขอดื่มหน่อยได้ไหมไม่ไหวแล้วอะ
ดื่มไม่ได้นะครับอันนี้เป็นน้ำของแขกคนสำคัญ
โอ้ยผมก็แขกคนสำคัญเหมือนกันนั่นแหละผมเดินขึ้นมาตั้ง20ชั้นนะขอดื่มหน่อยไม่ไหวแล้ว
เอ้า แล้วคุณจะเดินขึ้นบันไดมาทำไม
เอ้าก็ลิฟต์มันเสียไม่ใช่เหรอผมเลยเดินขึ้นบันไดมาเนี่ย
ฮะ ลิฟต์ไม่ได้เสียนะครับ นู่นไง
โอ้
560 บาทครับ
นี่ค่ะ600 บาทไม่ต้องทอนนะคะ
อ๋อขอบคุณครับ
นี่คุณไหนบอกว่าลิฟต์มันเสียไง
อย่าเสียงดังสิคะเดี๋ยวท่านประธานได้ยิน
โอเคแล้วทีนี้ผมเข้าไปพบท่านประธานได้ยัง
ยังก่อนค่ะ คุณมาสายไป40 วินาทีคุณต้องรอเพิ่มอีก1 ชั่วโมง
นี่คุณจะบ้าหรือเปล่าผมสายแค่40วินาทีนี่นะนี่คุณแกล้งผมหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ
นั่งไม่ได้ครับเพราะว่าตรงนี้เป็นที่ของแขกคนสำคัญเหมือนกัน
แขกคนสำคัญอะไรวะไม่เห็นมีสักคน
คนนี้ไงครับ
โอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยไม่ลงไม่รอแม่งเลยเว้ย ขอโทษครับ
นี่คุณยังไม่ถึงชั่วโมงนึงเลยนะคะคุณเข้ามาแบบนี้ไม่ได้นะคะ
นี่จะบอกนะว่า1 ชั่วโมงที่ให้ผมรอเนี่ยคือรอท่านประธานกินพิซซ่า
ใช ค่ะ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าพิซซ่าตอนสายๆของท่านประธานแล้วล่ะค่ะ
โถ่ บริษัทนี้มันเป็นบ้าอะไรกันไปหมดวะนี่ผมไม่ได้นั่งรถมา8 ชั่วโมงเพื่อมานั่งรอท่านประธานกินพิซซ่าแล้วมันเสียเวลาผมโปรเจกต์ผมมีค่ามากกว่านั้นอีก
เออมันต้องแบบนี้สิแบบเนี้ยผมอยากเจอคนอย่างคุณมานานแล้ว คนสู้ชีวิตอย่างคุณเนี่ยผมชอบ <laughs> เอางั้นเรามาว่าโปรเจกต์คุณกันเลยไหม
จริงเหรอครับ
<laughs> งั้นเชิญตามสบายนะคะ
ถ้าคุณพร้อมแล้วก็ present มาเลย
ครับ โอ้ยเกะกะเว้ย
<laughs> นี่คุณดูคลิปนี้สิตลกมากเลยอ่ะ <laughs>
เออผมว่าเรามาเริ่มดูโปรเจกต์ของผมดีกว่านะครับมา โปรเจกต์ของผมเนี่ย มีชื่อว่า
ปลากระพงนึ่งมะนาวเหรอ
ปลากระพงนึ่งมะนาวครับ
<laughs> เออดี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 เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยนะ โอเคโอเคโอเคนะ
โอ้ยไม่แล้วเว้ยไม่ present อะไรทั้งนั้นแล้วใครจะกินปลากระพงปลาอะไรก็กินกันไปเลยเว้ย
เอ้า ไม่ present แล้วเหรอ
ไม่ present แล้วอะไรก็ไม่รู้บริษัทก็ห่วยแตกท่านประธานก็ห่วยแตก
อ้าวไม่ขายก็ไม่ขาย ผมจะได้ทำงานผมต่อ
อันนี้นี่มันอะไรอ่ะงานอะไรของคุณอ่ะนี่มันชุดรปภไม่ใช่เหรอ
อ๋อถูกต้องแล้วครับถูกต้องมากๆเลยครับอันนี้มันผมเป็นรปภนะครับไม่ใช่เป็นปทบ ไม่ใช่ประธานบริษัทครับ
อะไรของคุณวะเนี่ยโอ้ยตายแล้วแล้วท่านประธานอยู่ไหน
<laughs>
ฉันเอง โอ๊ย ฮัลโหล เจสเปอร์ พอดีว่ารถฉันเสียกลางทางอ่ะ วันนี้ไม่เข้าบริษัทนะ
ค่ะท่านประธาน แต่พรุ่งนี้ท่านประธานมีนัดกับคุณดนัยนะคะ ตอน10 โมงค่ะ
อ๋อ โอเคจ้ะ
ว่าแต่ท่านประธานจะให้ฉันส่งรถไปรับเลยไหมคะ
เอ้ย ไม่เป็นไรหรอก อีกหลายชั่วโมงกว่าจะถึงอ่ะ เดี๋ยวฉันโบกรถทัวร์ประจำทางแถวนี้เอาก็ได้ แค่นี้นะจ๊ะ
นี่คุณเป็นประธานบริษัทเหรอ
ใช่ และที่ฉันเข้ามาที่เนี่ย ก็เพื่อที่อยากจะบอกว่าฉันไม่รับซื้อโปรเจกต์ของคุณ
นี่คุณจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะนี่คุณตั้งใจกลั่นแกล้งผมใช่ไหมคุณทำให้ผมนี่ต้องเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์อ่ะ
ฉันไม่ได้กลั่นแกล้ง เขาเรียกว่าสั่งสอน ฉันแค่อยากให้คุณรู้ว่าการที่ถูกคนอื่นปฏิบัติแบบไม่ให้เกียรติเนี่ยมันเป็นยังไง เพื่อวันหนึ่งเนี่ยคุณจะได้รู้จักคำว่าการให้เกียรติคนอื่นบ้าง
อีแก
แต่ว่าคุณไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันไม่ปล่อยให้คุณเสียเวลาไปฟรีๆหรอกค่ะ ฉันมีของสัมมนาคุณเล็กๆน้อยๆให้คุณ เผื่อว่ามันจะชดเชยเวลาที่คุณเสียไป รอแป๊บหนึ่งนะคะ
อะไรอีกวะเนี่ย เฮ้ยบ้าอะไรกันวะพวกบ้าทั้งบริษัทเนี่ยเฮ้ยไปเลยแม่งเอ้ยพวกบ้า
<laughs> โอ้ น่าเสียดายนะครับท่านประธาน โปรไฟล์ก็ดีดีนะฮะเนี่ย
โปรไฟล์ดีจริงค่ะ แต่ว่าดันนิสัยเสีย ก็เลยพลาดโอกาสสำคัญไป
เฮ้ย ใครลืมกระเป๋าไว้ไหมคะ
ของฉันเอง เอามานี่ ดูสิ ว่าของฉันอยู่ครบไหม
คุณป้าคะ คุณป้าต้องระวังนะคะ ถ้าเกิดคุณป้าเนี่ยเจอคนไม่ดี คุณป้าอาจจะไม่ได้ของคืนก็ได้นะคะ
เดี๋ยวก่อน แกยังไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น เอาเงินให้คืนมานะนางขี้ขโมย
คุณป้า หนูไม่ได้เอาอะไรไปนะคะ
แกไม่ได้เอาไป แล้วเงินฉันหายไปไหน เจ้าข้าเอ้ย เจ้าข้าเอ้ย มาดูคนใจร้ายเนี่ย มาขโมยเงินคนแก่
ไม่ใช่นะคะ ฉันไม่ได้เป็นขโมยนะคะ
ดูหน้ามันไว้นะ หน้าตาก็ดี รังแกคนแก่ได้ลงคอ มันเอาเงินฉันไป หมดเลยเนี่ย
หนูไม่ได้เอาไปนะคะ
ไม่ได้เอาไปแล้วเงิน20,000ที่หายไปไหนอะ
โหตั้ง20,000น่ะ
หน้าตาก็ดีไม่น่าเป็นโจรเลยอะ
ต่อไปฉันจะไม่มากินร้านนี้ละกลัวโดนขโมย
ใช่
เอาเงิน20,000ฉันคืนมาเอามา เอามา
โอ้ย หนวกหูเว้ย
แกทำอะไรของแกเนี่ย
กระเป๋านี้ไม่ใช่ของป้านี่ครับ อ่ะคุณเอาไป แล้วค่อยไปคืนเจ้าของตัวจริงกันแล้วกันนะ
แกพูดอะไรของแกเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยแล้วสรุปกระเป๋าใครครับ
ทุกคนอยากรู้มากใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ
ฉันมาถึงนานแล้ว เมื่อไหร่จะมาสักที รีบๆล่ะหิวข้าวแล้ว กระเป๋าฉันล่ะ กระเป๋าฉันอยู่ไหน ใครขโมยกระเป๋าฉันไป เฮ้ยนางป้าหยุดนะ
ปล่อยนะปล่อยฉันนะช่วยด้วย ช่วยด้วย อีนางผู้หญิงคนเนี้ยมันรังแกคนแก่
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ก็อีนางผู้หญิงคนเนี้ย มันมากระชากแขนป้าดูสิเนี่ยแขนช้ำหมดเลยอ่ะ
ว่าไงครับคุณ คุณทำแบบนั้นทำไมครับ
กระเป๋าถือฉันหายค่ะคุณและนางป้าคนนี้ก็ท่าทางมีพิรุธ
ก็ไหนล่ะกระเป๋าเธอมันมีไหม แหกตาดูสิ
ขอโทษค่ะ
ดีนะที่รู้จักขอโทษอ่ะ ไม่งั้นฉันฟ้องหมิ่นประมาทเธอแน่ นี่เธอ วันนี้ เป็นวันที่ซวยจริงๆ <laughs> จู่ๆ ก็มีคนกล่าวหาว่าฉันเป็นโจร
นี่คุณครับ ถ้ากระเป๋าคุณหายจริงนะครับผมว่าไปแจ้งความที่โรงพักกันดีกว่านะครับ เมื่อกี้เจอป้าคนนี้แกไม่มีกระเป๋า
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
เอาเส้นเล็กหนึ่งชามแล้วก็น้ำหนึ่งแก้วครับ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ฮัลโหลครับ ผมขอถามอะไรคุณสักครู่ได้ไหมครับ กระเป๋าของคุณเนี่ย มีรูปร่างหน้าตายังไงเหรอครับ ครับ ครับ เดี๋ยวคุณเนี่ย มาหาผมที่ร้านก๋วยเตี๋ยวริมทางเดี๋ยวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่ง location ไปให้ โอเคครับ
อืมขอบคุณนะคะ เฮ้ย ใครลืมกระเป๋าไว้ไหมคะ
ของฉันเอง เอามานี่
ผมนี่แหละครับเป็นพยานได้ว่าเจ้าของร้านไม่ได้เอาเงินไปแน่นอน เพราะว่าในกระเป๋าไม่มีเงินอยู่แล้วครับ นี่ไงครับ แล้วที่ป้าบอกว่าเงินหายเนี่ย เพราะป้าเนี่ยคิดจะกินสองต่อ แล้วใครที่เก็บกระเป๋าได้เนี่ย ป้าแก ก็จะให้คนที่เก็บกระเป๋าได้เนี่ยชดใช้เงินให้ ก็เท่ากับป้าเนี่ยได้เงินสองต่อสิครับ
ไม่จริง แกโกหก แกเป็นพวกเดียวกันใช่ไหม ถึงได้ลุมหัวและแกคนแก่แบบเนี้ย
ไอ้พวกมิจฉาชีพ ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่มิจฉาชีพ ผู้ชายคนนี้เป็นตำรวจต่างหากล่ะ
ตำรวจจริงๆด้วย
คุณตรวจดูของในกระเป๋าสิครับใบนี้ใช่ของคุณหรือเปล่า
กระเป๋าใบนี้เป็นของฉันจริงๆ ถ้าด้านในมีผ้าเช็ดหน้าสีขาว มียาดม แล้วก็ลิปสติกสีชมพู ก็เป็นของฉันแน่นอนค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
อุตตะเป๊ะเลย
ก็เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าของกระเป๋าตัวจริงไงครับส่วนป้าเนี่ย คือขโมยครับ แล้วป้าอย่าคิดนะครับ ว่าจะใช้ความแกร่งตัวเองเนี่ยขอความเห็นใจถ้าป้าทำผิดเนี่ย ป้าก็ติดคุกได้เหมือนกันนะครับ
เดี๋ยว จะไปไหนล่ะป้า เมื่อกี้เนี่ยยังปากดีกับฉันอยู่เลยนะ
หืมพวกเราลุย
โอ๊ยพอแล้วอย่าทำฉันเลย
ทุกคนครับพอได้ครับพอได้แล้วครับพอหยุดได้แล้วครับ
คุณตำรวจคะจับฉันไปเลยค่ะอย่าปล่อยให้พวกนี้มารุมทำร้ายฉัน แม้แต่คนแก่ยังไม่เว้นเลย ต่อไปนี้ฉันจะไม่ขโมยอีกแล้วฉันเข็ดจนตายเลย